เอาละครับดีๆท่านผู้ชมอีกครั้งอยู่กับเกม Not All There เกม ไม่ใช่ ที่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เริ่มกันเลยเสียงเฮี้ยมาก อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ มันเป็นลานจอดรถอะไรสักอย่างซึ่ง มีใครอยู่ก็ไม่รู้ เชื่อใครวะ มาขับรถวนเล่นอย่างงี้นี่นะ โอ้โห เอาตรงๆเลยนะ สายฟ้ามึงคือ แรงสูงชิบหายเลย ตอนนี้มีประตูนะครับ วิ่ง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  ทำไมอะ ประตูทางออกแต่มันเหมือนโดนแบบ มันเป็นกำแพงปิดนะครับ แล้วกูจะออกยังไงเนี่ย เฮียรถเฮียนี่มันก็ขับอยู่ได้ เราลองไปทาง ลงทางนี้ดูนะครับ โอเวอร์ลึก คุณ คุณยังไม่ตายใช่ไหม โอ้ยโอเวอร์โอเวอร์ลูก กดดันว่ะ ทำไมเสียงมันใกล้จังทุกคนผมกดไม่ได้ว่ะเฮ้ย โอเค อ่า โอเคตอนนี้เราไปตัด มึงขำเฮียอะไร ไม่รู้หรอกเฮียกูไปแล้วมึงขำเฮียอะไรไม่รู้ไปแล้ว ตอนนี้นะ อะไร อะไร เฮียอะไรวะ แล้วนี่มันลานจอดรถมันมาเดินเฮียอะไรแถวนี้นี่กูถามจริงเถอะ ตัวเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เชี่ย คนตายถ้าเสียงดังไปขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยใครโบกอะไรอะ ตะกี้ผมเห็นคนโบกอะไรอยู่นะครับ เฮ้ย What the fuck ผมจะออกมาอธิบายก่อนนะครับ คือเมื่อวันที่ สิบหก สิงหา หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ คือไปเจอศพ คือมีมีคนไปเจอศพ หก ศพเลยนะครับ ซึ่งไอ้ห้าศพนั้นอ่ะไม่รู้ว่าอะไรยังไง แต่ว่ามีหนึ่งศพก็คือน่าจะเป็นศพเราเนี่ยแหละครับ ที่เป็นพนักงานเก่า ซึ่งฆาตกรอ่ะเป็นคนถือเลื่อยนะครับ ถือเลื่อยมาเงินเงินเงินนะครับที่มันมาฆ่าเราตอนที่ก่อนที่เกมนี้จะจบนะครับ ก็เขาโดนจับก็เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจับได้จับภาพได้นะครับ ว่ามีไอ้ห่านี่มันฆ่าฆาตกรคนนั้นอ่ะ เขากล่าวว่าเขาโดนไล่ออกเมื่อสองปีที่แล้ว และเขาก็กลับมาล้างแค้นนั่นแหละครับ ก็สำหรับนี้ครับจบไปแล้วเป็นไง ถ้าสั้นผมก็กราบขอโทษจริงๆนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย